ผมเชื่อนะครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะได้เห็นข่าวกันมา ล่าสุดนะครับที่เป็นทางทวีตจากทางทีม Dignitas ที่ออกมาแซะผู้เล่น
อืม
mobile game บอกว่าเนี่ย PC Gamer และ Console Gamer ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า Mobile Gamer ไม่ใช่เกมที่แท้จริง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ และเราจะเริ่มรายการกันใน 5 4 3 2 1 สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ
อืม
เย่ประมาณนี้นะฮะ
<laughs>
แล้ววันนี้
อ่า
ก็ถือว่ามาพูดคุย discuss กัน ผมเองผมไม่ถือว่าทางคุณกู้เป็นแขกรับเชิญ เพราะว่าผมเองก็เป็นแขกรับเชิญในช่องของทางคุณกู้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็กราบสวัสดีทุกๆท่านเลย ไม่ว่าจะรับชมอยู่ทางช่องผมที่ช่อง Pochi Pochi หรือว่าช่องของทางพี่กู้ Coolerist นะครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ พูดคุยกันถึงเรื่องของเกมมือถือไม่ใช่เกมจริง ๆ ไอ้แบบนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่า ทางพี่กู้มองว่ายังไงครับ
อืม ผมมองว่าอ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องต้นทางก่อนการที่เขาจะพูดแบบเนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะแต่คือถามว่า
อืม
ผมรู้สึกว่ามัน offensive ขนาดนั้นไหมสำหรับบางคนอาจจะใช่แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็แค่ opinion อะคือมันเป็นความเห็นที่อาจจะถูกหรือไม่ถูกหรือมีน้ำหนักมากน้อยผมก็ไม่ได้สนใจแบบมากขนาดนั้นคือคนที่คิดอย่างนั้นมันมีจริงๆ
อืม อืม
แต่พอยประเด็นคือมันอย่างนี้ว่ายิ่งคุณคอมเมนต์อะไรที่มันกดคนอื่นเท่าไหร่อะมันก็จะมีโอกาสเกิดดราม่าแบบนี้คือยิ่งคุณแบ่งแยกคนคิดว่าเฮ้ยนั่นคือพวกนายนี่คือพวกฉันมันก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบเนี้ย
อืม
action และ reaction ตอบสนองเป็นเรื่องปกติ
เอาจริงๆแล้วเคยไปคุยในนั่นอยู่เหมือนกัน ผมจำไม่ได้ผมไปคุยที่ไหนวะเราผมไปเปิดสถิติมา ยอดของ ผู้เล่นเกมทั่วโลก ป้าบ revenue นะฮะ อันเนี้ยเป็นตัวเลขที่มันไม่โกหกแน่นอน ก็คือฝั่งของในปี 2020 นี่คือนับเฉพาะ 2020 นะ เพราะว่า ผมหาข้อมูลในปี 2021 ไม่ได้ หรือถ้าเกิดว่าหาได้ถ้าจำไม่ผิดก็คือเลขไม่ค่อยต่างกัน แล้วเผลอๆมันจะฉีกไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำก็คือ Mobile Gaming เทียบตลาดกับทั้งโลกแล้วอะจากข้อมูลในปี 2020 มันคือ 86 พันล้าน หรือว่า 86,000 ล้าน
อืม
เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่คอนโซลกับ PC ต่อให้รวมกันแม่งก็คือแบบว่าปิ่มปิ่มชนะฝั่ง mobile มานิดนึง แล้วผมจำได้ว่าปี 2021 แม่งคือแบบว่าฉีกไปอีกในระดับที่ว่าคอนโซลกับ PC แม่งรวมกันก็สู้ไม่ได้ แล้วจำนวนของผู้เล่นล่ะเป็นยังไงบ้าง คนที่เล่น mobile เทียบกับ PC ในปี 2020 คือต่างกันเกือบเกือบเท่า อาจจะไม่เบอร์นั้นแหละ ก็คือของทางฝั่งของ mobile gamer จะอยู่ที่ประมาณ 2.2 พันล้านก็คือ 2,200 ล้านคนในขณะที่ฝั่งของ PC Gamer อ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านคน ความที่ใครๆก็มีสมาร์ทโฟน แม่งเลยกลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเล่นเกม มันเป็นการถ้าเกิดว่าเราดูเทรนด์มาตลอดอ่ะเราก็จะเห็นได้ว่าเกม mobile อ่ะมันกวาดคนที่ตัวเองไม่เคยเรียกตัวเองว่าเกมเมอร์มาได้จำนวนมาก เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเกม mobile game อ่ะเผลอๆเราอาจจะต้องย้อนไปถึงยุคแรกสุดของมันด้วยซ้ำนั่นก็คือเกม Snake ทางพี่กู้เคยเล่นใช่ไหม
เล่นเล่น
บนโนเกีย คือถ้าเกิดว่าเราจะนับเกมเมอร์ as a whole อ่ะผมก็มองว่าต่อให้คุณเล่นเกมงู หรือว่าคุณป้าหน้าปากซอยที่เล่น Candy Crush ระหว่างรอลูกค้ามาซื้อกาแฟ ผมก็แอบรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะบอกพูดว่าเกมเมอร์ก็เรียกว่าเขาเป็นเกมเมอร์ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเขาเป็น
ใช่
hardcore gamer ไหมผมมองว่าไม่ใช่ แต่อย่างน้อยๆ กลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่เราสามารถที่จะเรียกได้ว่าเขาอะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่อยู่ในฐานะของเกมเมอร์เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเมื่อเราจะเอา stat ตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปยื่นเพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในสังคม ไม่ว่าจะเป็นทั้งการหาสปอนเซอร์ หรือการได้รับการจะยอมรับจากภาครัฐ มันก็ต้องใช้ตัวเลขชุดนี้
อืม
น่าจะดีที่สุดไม่ใช่บอกว่าอ๋อเรามีกลุ่ม hardcore gamer อยู่ในประเทศไทยอยู่สักประมาณล้านสองล้านคนครับ
คือแล้วไอ้คำว่าจะเรียกตัวเองว่าเป็น
ใช่
hardcore gamer ต้องขนาดไหนจะเรียกว่าเป็น hardcore gamer ถ้าพี่วินมอไซค์นั่งตี ROV ระหว่างรอลูกค้านี่แล้วเขาก็ยังไม่เรียกว่าเขาเป็น hardcore gamer เลยมึงเล่น ROV แล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบ เขาอาจจะยังแบบรู้สึกว่าแบบเออมันเวลามันเกมเมอร์อยากจะเรียกร้องอะไรเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องมีส่วนในการจะทำมันเรื่องอย่างไรก็ตามมันยังถูกมองเป็นเรื่องแบบ secondary อยู่สำหรับหลายๆคนคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็เข้าใจ
อืมเขาอาจจะไม่เรียกตัวเองแบบนั้น
อืม
แต่ว่าในฐานะของเกมเมอร์ก็ยังมองว่า
อ่า
เขาก็ยังอยู่ใน category ของเกมเมอร์ได้อยู่
มันมีผลทั้งนั้นแหละครับไม่ต่อให้คุณบอกว่าคุณจะเล่นแบบ free to play ไม่ spend ใดๆเลยแต่ Air Time อ่ะคือเวลาที่คุณ invest ไปกับมันอ่ะมันมีนัยยะมันมีผลกระทบต่อ เขาเรียกว่า ecosystem ของเกมโดยรวม
อืม
อืม จริงๆไอการที่คนจะไม่ยอมรับเกมมือถือเนี่ยมันก็มีช่วงประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่เรื่อง monetization นะเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของตัวเกมเองก็ด้วยว่าในเมื่อมือถือมันมีแต่เกมขยะมันมียุคที่แบบมือถือมันมีแต่เกมอะไรก็ไม่รู้แล้วคุณภาพมันก็สู้เกม
อืม
PC หรือเกมคอนโซลไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยโดนดูถูกดูแคลนกันขึ้นไปแต่ว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาไปหมดนะครับแม้กระทั่งคุณภาพของเกมมือถือในสมัยนี้มันก็ดีขึ้นมากในหลายเกมและไอ้ระบบ
อืม
monetize ระบบเก็บเงินที่ เกมเมอร์จริงๆเขารังเกียจกันแบบประเภทแบบกาชาเติม pay to win อะไรเงี้ยตอนนี้มันก็แทรกซึมมาอยู่ทุกที่ที่มันเป็นไปได้เพียงแต่ว่ามันจะมีการ
อืม
fight back มากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันอาจจะกำเนิดมาจนมันอาจจะกำเนิดมาบนมือถือแล้วมือถือก็มีการตอบโต้เรื่องนี้น้อยที่สุดแต่พอไปอยู่ที่อื่นก็มีแต่เกมเมอร์ที่อื่นเขาก็จะบ่นกันแล้วเกมส่วนใหญ่เกมที่แบบใช้ระบบพวกนี้มันก็จะยืนระยะยากนะครับจะยืนระยะยาก
อืม
คือเกมมือถือในยุคแรกเนี่ยผมเคยตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่ามันมีจำนวนมากเหลือเกินที่ไม่สนใจจะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า
อืม
คือคุณดูเกมประวัติศาสตร์ของเกมคอนโซลประวัติศาสตร์ของเกม PC มาริโออายุเท่าไหร่ 30-40 ปี
อืม
เอาเร็วเอาเร็วๆแบบ Assassin's Creed ก็ยัง10 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือนั่นหมายความว่าคุณรู้จักกับคนคนนี้40 ปีแล้วนะ
อืม
นี่คือ การยืนระยะการส่งต่อประวัติศาสตร์การส่งต่อความทรงจำการเติบโตมาพร้อมๆกับเราจากกูเป็นเด็กจนกูมีลูกแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือกูนี่คือเพื่อนของกูอ่ะมันคือความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วมึงจะออกมาอีกกี่ภาคกูก็จะสนับสนุนไงแต่กับเกมมือถือมันยังไม่มีใครทำแบบนั้นกับเราถูกไหมคือมันยังไม่เกมคุณลองนึกดูว่าเกมมือถืออะไรที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมานานไม่หากินกับเราจนเกินควรเล่นแล้วสนุกต่อเนื่องมีการอัปเดตออกภาคใหม่มาเป็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังน้อยมากๆนะผมเข้าใจว่าแทบจะไม่มีนะ
คนที่ คนเราพอเข้าใจนะว่าทำไมคนถึง มองว่ามีอคติเราใช้คำนี้แล้วกันเรามองว่าทำไมคนถึงอาจจะมองว่าเกมบนมือถือไม่ใช่พวกเดียวกับเรามีอคติกับเกมบนมือถือเพราะว่าตลอดทั้งชีวิตที่เราผ่านมาเราก็จะเห็น
อืม
แบบนั้นมาตลอด สมัยก่อนยุคคอนโซลอาจจะไม่เท่าไหร่ยุคคอนโซลคือแม่งจะเป็นลักษณะแบ่งกันเล่นแต่ว่าพอมา
อืม
PC กับคอนโซล PC กับคอนโซลมึงบางทีมึงยังทะเลาะกันเลยมึงเล่นทำไมวะเครื่องคอนโซลมึงมาดู
อืม
PC ของกูนี่เห็นป่ะ60 fps มึง run ได้แค่ 30 fps เท่านั้น
อืม
ก็ยังมีแบบทะเลาะกันถูกไหมแล้วก็พอมาอีกจุดหนึ่งก็
อืม
พอตอนที่เป็นเกมออฟไลน์กับยุคเกมออฟไลน์กับออนไลน์ แม่งก็ Counter Strike ก็ด่า .A มึงก็ด่า Ragnarok Online มึงก็ว่าเกมขยะพูดกันตามตรงคือกูเห็นมาทั้งหมดเลยว่า
อืม อืม
คน
cycle อ่ะ <laughs> มันเป็น cycle
ไม่ cycle น่ะเออ
อ่า
แล้วพอมาวันนี้เป็นไงล่ะบอก .A โหพี่เกมแม่งเทพมาก บอกอะไรนะ Ragnarok โอ้โหพี่นี่แม่งคือระดับตำนาน Counter Strike พี่นี่คือ e-sport ที่ดีที่สุดในโลก แล้วเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นกับมือถือเหมือนกัน โอเคครับ
ประมาณนั้น
ก็กราบขอบพระคุณนะฮะสำหรับ
ครับผม
ทางคุณ Made My Day นะครับ นี่ Made My Day ผมมา
สนับสนุนคุณเอิ้นไปก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดแล้วเดี๋ยวค่อยมาสนับสนุนผม
เดี๋ยว รอไปสนับสนุนทางพี่กู้ ถ้าเกิดว่าผมไปช่องพี่กู้ปุ๊บนี่ก็จะให้ชื่อผมสีเทาก็คงจะกระไรอยู่แต่ยังไงก็ตามก็อย่างที่เคยกล่าวไว้ในทุกๆครั้ง อาจจะยาวหน่อย ถ้าทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจนะครับผมขอบคุณทางพี่กู้ด้วย
อืม
ขอบคุณท่านผู้ชมทางช่องพี่กู้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ